สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาหน่อไม้เด้อค่ะเดี๋ยวคนนะแหนงขึ้นเสลืออยู่หน่อไม้ไล่ ไปต้มไว้แกง ย่าพาลุยลงไปแล้ว เดี๋ยวตามลงไป จะลุยลงไป
อ๋อมัน
เอ๊ะเอ๊ะ
หน่อย นี่มันจะฟ้องเอา
มีบ่
มันเป็นเหี่ยว
บ่มีหนอเลยเป็นเหี่ยวไปแล้ว กอแรกกันนี่เบิ่งแล้วบ่
ละ เป็นเหี่ยว
ปกตินี่ยามนี่เฮามาลุยเลยน้ำเครื่องขาเด้อค่ะนี่หาหน่อไม้นี่ ปีนี้ มีอเจาะเอแจะน้ำแรงคัก เบิ่งเขาก็ได้หญ้าลายเลย หญ้าลายกูเขา
เอาคือผมมีหน่อไม้
มีแต่แหนงมัน
มันเป็นเหี่ยวเบ้อ
มือมันเป็นเหี่ยวเบิด
โบเบ้อ
ทั้งหัวพอแล้วแหนงมันก็ได้
ไป
หัวน้ำหัวเด้แหนงมัน
มันจะได้ซื้อกินตัวฉันทำอะไรกัน
เออ ว่าแล้ว
นี่มันแหง มันออก เงาเบิดใบมหาเนาะ มันก็เลย เป็นนอนหน่อยเลย
มันแรงปีนี้มันแรง
น้ำใหม่บ่ฮักดู
เออ
มันเป็น
แหนงมันหลายอยู่ทั้งหัวเจ้านะ
เออมันเป็นเหี่ยว ถ้าเขาเจ้าบ่ค่อยกินเบิ้ง
ให้มันขึ้นเลยบ่
นี่แหละ
เรียบร้อยนะคะดูช่วยกันหักเมื่อกี้ โอ้ย เมีย
เหี่ยวเบิด
เบิ้งค่ะหน่อไม้
ทำไมไร
จากนอกลายเป็นอันนอยาวขึ้นเรื่อยๆขึ้นเหี่ยวเลย เอาสอมเบิดนี่ก็ได้พ่อแกงแล้ว มีดอันเดียว ทุยคอนี้ห้องบริหาเลย ขึ้นเหี่ยวเต็มเลยนี่ แหนงมัน หน่อไร่นะคะอยู่นาตัวเองนะคะ
เจ๊ทั้งหมดแบบมัน มันลำใหญ่มันก็สินอนใหญ่หั่นแหละ
เอาวันไปหาหัวหน้านาสาวพอแล้วได้สับนี้กับพ่อแกงแล้ว
อาสักไมันก็นอนใหญ่ มันลำใหญ่ดิ เอาตกหัวใจว่าเพิ่นหาเอง
เออเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปพี่นางอยู่ แกงเที่ยง
เจ้ากับเบื่ออาหาร มันจะเหนือแต่ใครแล้วก็บ่แซ่บ น้ำไม่หวานเด็กบ่อยากบ่
บอกดอก
มันบ่หวาน
เบิ่งแล้วเนี่ยไปเป็นภูมิอยู่บ่เป็นตะมีนอ หาแสงก่อน
เดี๋ยวไปหาหล่อนตื่นก็มันบ่ได้
เออซ่อมมันก่อน
ทำไมก็หน่อยล่ำหน่อย แกงแสบเลยแล้วนี่
เอออันนี้ละมันแกงแซ่บ
ทุบ ทุบเอา
ยายพามาหาไปไว้แกงต้มแกง ใส่ตู้เย็นไว้มกกระแซบน้ำไม่ไรสลองมีดไหม
อืม
ซื้อมาหมาดๆแล้วก็พักกันเลยมาหน้าเลยค่ะพี่น้อง ดูชุดเอาเลย โมเมนชุดหากินได้นี่ สุด สุดไปเมือง
จังหวะกันน้ำหมอกเลย
ก็สิน้ำหมอกเร็วแท้
ไม้ก็เกี่ยวเขานี่แหล้วว่าเพิ่น
บ่
ขาดฝนมันกันน้ำหมอกตกเลย น้ำไม้น้ำหมอก ก็มึงเนี่ยบ่มีเขาเล็บสิแกะ
อืม มาให้คอยซ่อมไปละ
ดำหน้าจนเล็บเบิด
ให้คอยซ่อมอยู่บ่หรือเจ้าสิซ่อม
ซ้อมอีหละมาซ้อมอีเบียสิย่างไปหักมาตืมอีก
โอเค
เธอมันได้
อยู่ไส
นี่ละเลาะน้ำมันนี่ละ
เออเออมาคอยสิซ่อมถ่ายอยู่นี่ให้เบะไปหักเพิ่ม
เออ
เบิงหอบทั้งหน่อไม้ทั้งสิ้นกับสิรูดบ่บานี่
เออสินกับสิเจีย
โอ้ยเบิงยาพาเราไปหอบมาเพิ่ม อันนี้แอดก็ซ่อมก็จะเสร็จแล้วนะคะได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
เหี่ยวเบิด
เออ
ส่วนหน่อยแล้วนี่
เดี๋ยวสิซ่อมให้มันแล้วจังกลับบาทนะคะ ถ้าเบิ่งตอนท้ายเด้อค่ะว่าสิได้ไล่บ่เด้อ
ราคาหักมันจะกิน
เรียบร้อยค่ะพี่น้อง อีเวยยังอยากซ่อมอีกอยู่ ไปเมื่อแกะอยู่เฮือน ได้เกือบได้เครื่องกระคุ จังมาแกะอยู่เฮือนเอาแบบนี้ละปะ เดินทางกลับบ้านกันมากไปเที่ยวแล้วซ่อมแล้วแล้วไปลูกบานนี่ ร้อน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  ซ่อมแล้วแล้ว
ตัดใหม่อะไร
ย่างขึ้นไปเทิงบนละค่ะบัดนี้ อันนี้ใต้สุดแล้วของนา เบะนาอย่าพา เดินไปหารถนะคะไปหาเถียงนานะคะ
บอกทำแบบไม่สอน ทำแล้วบอกคนบอกเจ้าเชื่อจะว่างคนละ
บ่มีมอเตอร์ไซค์แม่บ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มามื้อนี้ ย่างไก่ มือไม่
ใช่คือจะตาย
เพิ่นเก็บไปขาย
หาหน่อไม้มันจะไปใส่
ถามซื้อผักขยา
เออ เออ เออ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 เอาเอายังวะ เก็บง่ายพอแน่
เพื่อนบ้านหยอดน้ำกรดนะคะ ได้คุหน่อไม้ เมื่อแกงเมื่อมก ยางเซ่ละยายพา นักหน่อไม้
ยางแล้วก็หลาย อันนั้น เขาก็เร่งปุ๋ยแต่ว่ามันบ่ ยางตั้งหลาย
อันนี้ห้องไผ่เบะ
หน้าเป็นไงโค้งว้ายางเรา
อืม
เขาก็เร่งปุ๋ยใส่หมด
ขาดปุ๋ยมันกับบ่ใหญ่แล้วอย่างพาราเนาะ หัวคาบุกคนเอาบ่เบะ
บ่
บ่เอา ไปบัดนี้เดินทางกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ
ก็คือบ่ไปอวยรถ
ฮะ ขึ้นน้ำกันนี่ละเดี๋ยวจะพาไปอวยดอก อ่ะพอตาเข้ามา เอากุญแจให้นะนี่นี่ละ ลมกับบ่มีฮ้อนคัก เอาคักเอาแน่ นี่ให้นี่งามเขาลุงพลเขียวให้นี่งามตลอดนะเบเนาะ
อืม
ให้นี่จะงาม
ตัดออกอยู่ครับ
อืม
มันใช่อยู่ซ้ำ
เขียวคักให้นี่ค่ะ งาม
เจ้าใส่ปุ๋ยเนาะ
ที่ติดเถียงนี่นะคะ
น้ำมันก็มีไว้อยู่สมควรตก
อืม ไปเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ใส่น้องสา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นรถบันย้าย